กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้เฮาสิมาตำบักนัดกันเด้อค่ะ บักนัดก็คือสับปะรดนะคะ ลงมือกันเลยค่ะ นี่คือบักนัดที่สับแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ พอเปลือง ใส่เกลือค่ะ จะใส่พริกป่นนะคะ เพราะว่าไม่มีพริกสด ได้ไปตลาด ก็จะใส่ผงนัวค่ะ น้ำตาล ปาดหอมปลาแดกห่วยๆ เลย ได้ซิมเบิ่งก่อน ปาด คือแซ่บแท้ สิเทเลยบัด เท เบิ่งสิกินให้เบิ่ง อื้อหือ เป็นตาแสบดากแท้ แซ่บคักพี่น้อง ลองตำเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย